สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ย่าน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
ช่วงพอนี้เพลงจบเพลงขึ้นเลยนะคะเพลงหลัก ยอดเยี่ยมมากค่ะ
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจ ของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
ชาวโคราชฟ้อนวยนาฏกรีไกร ยกรรำไร ถวายองค์พระจักรีนฤบดินทร์ปิ่นธานี องค์ผู้มีพระวชิระเกล้าปิ่นแคว้นแดนดาวชาวไทยเทิดทรงชัยจอมราชา ทรงทศพิธราชธรรม งามล้ำเกื้อกูลชนไพบูลย์สุขหันษาสุขการุณอุ่นปวงประชาเปี่ยมเมตตาเลิศวิไลมิ่งขวัญชาวไทยพสกนิกรเกริกเกียรติขจรปัทภีน วโรกาสเจ็ดสิบสองพรรษา มหา มิ่งมงคลเฉลิมพระชน องค์ภูมินทร์เหล่าปวงราชทั่วแคว้นแดนถิ่นถวายพระพรบดินทร์จอมสยามทวนทุกยามพระเกษมสราญจิรัตติการทรงพระเจริญ อีกองค์มเหสี ราชินีสุพิงดา งามสง่าชมเชิดชินคู่ราชา แห่งธานินขวัญชีวินชาวสยามพระไทยงามเพลิดเพลิวเย็นผ่องแผ้วดังสายชน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกียรติขจรทั่วสกลมิ่งมงคลทรงเปรื่องปราชญ์นักวิทยาศาสตร์เจ้าฟ้า ชาวประชาแสนภูมิใจ เทิดองค์ไทยเลิศล้น บรรดาข้าขอฉลอง พระองค์พระบาทรวมพระราชกมลกตัญญู ผู้คนทวนสะทนราชสีมาตราบสิ้นดินฟ้า มันสมัครจะจงรักภักดีไทย ขอคุณพระองค์ทรงปราโมท จรูญ โรจน์จรัส นิรันดร์นิสัยยิ่งพระยศทำรงไทยเกียรติเกรียงไกร เนืองนองชาวโคราชทั้งปวงถวายพระพรประพันธ์สอนทรงพระเจริญ บวงสรวงสดุดี สวงสดุดี ยศนารี สีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัยโอมไม้ข้าไพรี นำปวงชนผู้กล้า นำปวงชนผู้กล้าปราบปัญจาด้วยใจ อาจ ด้วยเลสเนสาวด้วยเลสเนสาวอริเรา แตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญา เป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญ ฉลาดและอาถรรพ์ ฉล ชและอาจหาญปกป้องบ้านผ่านภัยรี ปวงข้าบรรดาลานปวงข้าบรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี มีให้ท่านที่งานแมน ขอพรวอนญาท่าน ขอพรวอนญาท่านให้ล้านลูกทรงสุขแสน ราศีมาเมืองแมนราศีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรู ผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแพงหญิงไทยใจกำแพงดาบแหวงเปลก็ไว สู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว เกียรติไกลกระเดื่องดิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมาด้วยนาตรการศิลป์ บูชา อมฤตบู ชาอมรินทร์โปรดชื่นยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก โคราชนี้มีความรักให้กับคนทั่วแผ่นดิน หากใครผู้ใดมาเยือนถึงเรือนเขาน้ำมีกิน ทานใจไหลรินไม่มีวันสิ้นเลือนหายลองดูหัวใจของคนบ้านฉัน โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน โคราชนี่ยอดที่สุดเมืองสามมงกุฎดังทั่วโลกา เมืองยิงปลาผ้าไม่ดีนี่มีประวัติ คำขวัญของเมืองโคราชมีโคราชอาหารสำคัญ ปราสาทหินเมืองพิมายสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชื่นใจ เรามีไม้กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย มีโรงนางงามจักรวาลสาวบ้านฉันดังลั่นไป ไกล โคราชคนสวยรูปสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทือง สาวโนนไทย ไทยไลคือพระทองคำคมคำสาวงามพิมายบ้านเหลื่อมบัวลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้งสนามนางงามตา เมืองคงหน้าตาคมคายแม่สาวบัวใหญ่เหมือนนางพญา นอนสูงไม่มีใครแซงปล่อยให้นอนแดงงามแข่งสีดา ประคายห้วยทะเลงสวยร้อนแรงจึงนาพุ่มพวงทะเมนชัยถ้าใครได้ควงสาวชุมพวงงามเหมือนนำพา จักราชงามบาดหัวใจ โชคชัยงามคลายทาทา เมืองปักนันนาชัดสวยโสภาโสภีสาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกิน ซึมสางเรือนร่างสดใสต้องยกนิ้วให้สาวจากสูงเนินน้องบุญมากน่ารักเสียจังยิ่งสาวเมืองยางยิ่งดูยิ่ง เพลิน วังน้ำเขียวที่ท่องเที่ยวมากมายปากช่องก็มีเขาใหญ่ใครได้ไปจะแสนเพลิดเพลินถิ่นนี้ก็มีสาวงามมากลำเศรษฐีมีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินช่างงามเหลือเกินเพลิดเพริวแม่สาวสีเขียวลำตะคอง อำเภอด่านตาหวานยิ่งนักสาวเทพรักษ์ใครก็อยากจะจองทะเลสอสีจานแก้มแดงคามสเกเซงหนึ่งไม่มีสองน้องนางนางน้อยงามอ่อนช้อยผิวพรรณละเอียดอำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทองล้วนแต่ลาแม่ยาโม มาโชว์ฉลังฉลองโคราชเรื่องรองหนึ่งไม่มีสองรองใครเรารวมน้ำใจสามัคคี โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลองมาเที่ยว บาง สี
เป็นความงดงามที่ประทับใจที่สุดอีกแล้วครับคุณจันยนุชครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางรำของเราและยังนะคะเราจะต่อเลยนะคะขอไฟสว่างหน่อยได้ไหมคะไฟขอไฟสว่างหน่อยค่ะ ตรงบนลานนี้มืดมากเลยค่ะไฟสปอตไลท์มีไหมคะเมื่อสักครู่ไฟยังสว่างอยู่เลยค่ะและหลังจากนั้นนะคะพระองค์ก็หลังจากทอดพระเนตรเรียบร้อย ทั้งสิบเอ็ดท่าน